แสงสะท้านได้โทรศัพท์ไหม เออ ครับผมนะนะครับเออก็ได้แหละก็เงินมันเองแหละมันซื้อเองเนี่ย เออทำเป็นร้องห่มร้อง <laughs> เมียซื้อโทรศัพท์ไม่ให้เมียให้เมียไอ้แสงสะท้านร้องไห้ <laughs> เงินมันน่ะล่ะเออเอาเงินมันซื้อมันน่ะล่ะเงินว่างแผนซื้อน่ะบอกแสงสะท้านน่ะมันก็ปัญญาอ่อนปัญญาเบอร์ไปแหละเข้าไปดูมันอ่ะใครเข้าไปดูมันใครพูดนิดหน่อยไม่ได้นะมันด่ามึงนะ เออเขาแค่แค่มีแฟนคลับบอกว่าอยู่กับดอกเหมยไม่เข้าค่ายมวยซ้อมเลยครับ เออเขาก็เขาก็มีการถามกันบ้างไอ้แสงท่านมาเขาบอกเขาไปนะมันเรื่องของกู กูจะเขาว่าเขามันเรื่องของกูตัวบักข้อนี่เม มันสิต้องกูเวลากูอยู่กับดอกเหมยก็ให้กูอยู่หน่อยสิ <laughs> แค่เขาถามแค่เขาเป็นห่วง เออนี่คอมเมนต์นี่เขาเยอะแยะไปหมดเนี่ยเขาแค่ถามว่ามีรายการหรือเปล่าเออเขาเห็นอยู่กับแต่กับเมียเห็นอยู่แต่กับเมียไลฟ์สดอยู่กับเมียก็บอกไปดิอ๋อช่วงนี้ผมไม่รายการผมไม่มีครับเออรายการผมยังไม่มีผมต้อง เออรายการผมยังไม่มีผมก็มาช่วยเมียไลฟ์สดทำโน่นทำนี่ครับช่วยเมียขายปลาร้าขายโน่นขายนี่มึงก็พูดไปดิ เอออันนี้เขาถามว่า อ่า เพชรซาวุ <laughs> นะครับอันนี้แค่เขาถามว่าแสงอาถรรพ์อยู่แต่กับดอกเหมยไม่เข้าค่ายมวยซ้อมเด้อเออมันเรื่องของกูตัวสิซ้อมบ่ซ้อมบักคุยนี่แม่มึงมันกำทองกูจีละเออกูไม่ได้ปล่อยตัวกูเออกูซี่ทุกวันเออกูเอากันทุกวันเออทำให้กล้ามท้องกูขึ้นมึงดูดิเออ มันก็พูดไปดี มันก็บอกอ๋อคือว่าผมตอนนี้รายการแต่ไฟยังไม่มาครับอ่าอันนี้มึง <laughs> ไปด่าเขา เอ้ยเขาบอกว่าด่ามากๆเหม็นปากแสงสถานจังเลยปากกูทั่วปากกูเลี้ยงปากกูบักคุ้ยเอ้ยบักสันแดน นักเลงทำไมต้องไปด่าเขาอ่ะ แฟนคลับเขาก็ถามกันเฉยๆใช่ไหมล่ะครับแมนบอกเอากดหนึ่งมา มึงเจ้ากดหนึ่งมาโลด คนเราโอ้ยคนละปวดแขนข่อย หาขาตะกุงบาง บอกพื้นมันละบาง เห็นแล้วกูขี้เดียดกูข้าวดาก กูข้าวดาก ข้าวดากครับ ข่อยข้าวดากมันแหม่ ต้องรู้จักว่าการข้าวดาก แป๊บนึง อ่า นึงเด้อ อะไรล่ะ โอ้ย อ่ะได้เอาน้อยก็เอา ข่อยข้าวดากแสงท่านไหมครับผมข้าวดากมัน เออกดหนึ่งให้หน่อยครับกดหนึ่งบวกหนึ่งมาหน่อยเออกดหนึ่งคำหน้าหน้าครับอ่ะกดหนึ่งมาเยอะแยะนะครับนะ เออแฟนคลับเขาแค่ถามว่าแสงสถาน อยู่กับแต่กับดอกไม้ก็เห็นถ่ายรูปนะเอาเอานมใส่หัวกันเอาสสสมมติว่านมนะนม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 เออนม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  เออสมมติว่านมใช่ไหมล่ะนมนมดอกเหมยเนาะบักแสงสะท้านเอาหัวใส่รักเธอจังเลยเออกอดกันไอ้ถ่ายรูปแต่นมอ่ะถ่ายรูปแต่นมอ่ะนมเมียกับกับหัวมันอ่ะถ่ายกอดกันแต่เขาเขาก็ไม่ได้อิจฉาแค่เขาแฟนคลับเขาถาม เออแฟนคลับแฟนคลับเขาถามว่าแสงสะท้านอยู่แต่กับดอกเหมยตึกตึกตึกทำไม ไม่เข้าค่ายซ้อมมวยเหรอครับ มันสิของกูด้วยมันเรื่องของกูเออกูจะเข้าไม่เข้ามันเรื่องของกูไอ้เหี้ยพองตัวขึ้นเลยนะกินกินกินอะไรนะกินอะไรกินหมูปิ้งเหรอหมูปิ้งกินหมูปิ้งยิบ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 เออทำเป็นยกไหลยกไหลขึ้นเสียงขึ้นเสียงโชว์เมียโชว์เมียว่าตัวเอง กูมีอำนาจเยอะแล้วกูเขาเข้าไม่เข้ามาเรื่องของกูไทยไฟยังไม่มาเออมึงจะให้กูไปต่อยกับใครฮะ เออเขาแค่ถามดูไปงั้นแหละแฟนคลับเขาก็เห็น เออมันก็ไม่ว่าแฟนคลับซีไหมตาเรียกมูโกมูโกแสงกระทานนะครับตาเรียกปากมันแม่ปากไปเปียไหมขอบพระคุณครับผม นะครับขอบพระคุณสี่ห้าดาวนะครับนะ ขอบคุณสีมหาดาวครับขอบคุณนะครับปากมันไปแปรกามันกว้างนะไอแสงทานนะขึ้นเสียงอันกินไออะไรนะกินไอหมูกระทะโชว์เมียก็อยู่ข้างหลัง แฟนคลับเขาแค่ทักทายธรรมดาทำไมเห็นแต่คุณเห็นแต่คุณอยู่แต่กับเมีย เออ รายการกูบ่มีเออบักสันดานมึงมึงกล้ามท้องกูบ่พี่เออถึงกูไม่ได้ไปซ้อมมวยนะมึงดูกล้ามท้องกูบักสันดานบักข้ามึงไปด่าแฟนคลับทำไมอ่ะเขาแค่เห็นอยู่เขาก็เห็นอยู่อ่ะ ปากกว้างๆมึงอ่ะตบกับปากมึงดิ อย่านักเลงไหลไปด่าเขา ทุกวันนี้ยังมีเรื่องมีราวนะครับทุกวันนี้มันฆ่ากันง่ายมากนะครับนะ บางทีเราอยู่ที่มุมมืดบางทีที่เรามองไม่เห็นนะครับมันอันตรายทุกวันนี้ใครด่าผมไม่ผมไม่ด่าตอบเลย เออจริงๆครับไม่เห็นเลยทุกวันนี้ผมไม่เคยด่าใครเลยใครผมก็แค่ผ่านสายตาผมไม่ชอบก็แค่บล็อก บางคนเข้ามาดูบางคนเขาก็แค่เป็นห่วงเราแฟนคลับบางทีเขาไม่รู้ว่าจะเขียนอะไรบางคนเขียนผมด่าผมเออผมแค่ลงโน่นลงนี่เออผมบางทีคนก็แค่ด่าก็ด่าไปก็ด่าไปด่าไปด่ามาบางทีเกิดการหมั่นไส้กันนะอืมไอ้นี่แม่งเฮ้ยเดินตามกับดอกไม้แม่งแทงแม่งเนี่ยอันตราย จะไปขึ้นเสียงนักเลงไหล ก็เขาเห็นมึงถ่ายรูปแต่กับเมียน่ะกับเมียมึงอ่ะโซ่นมอ่ะ ถ่ายรูปไอ้เมียกับนมมึงเนี่ยเอาหัวไปใส่นมอ่ะ เออโอเคถามดูเฉยเออ พูดถูกครับแมนครับทุกวันนี้มันอันตรายฆ่ากันเร็วมากขนาดนักมวยหัวหน้าค่ายอะไรน่ะไปไม่รู้ว่าใครไปซี่ใครนะครับนะได้ดูข่าวไหมที่ว่านักมวยโดนปาดคอหัวหน้าค่ายน่ะปาดคอมันอันตราย นี่แหละการซี่กันมันระวัดระวังบ้างขอบพระคุณสีมหาดาวครับภาษาอังกฤษ นะมันอันตรายทุกวันนี้นะครับนะเออปาดคอไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าไม่รู้ว่า อีกคนนั้นมันพาเมียพาเด็กพาอะไรมาเราได้ดูข่าวไหมครับ หัวหน้าค่ายมวยค่ายอะไรน่ะโดนปาดคอกำลังถอดกางเกงกำลังสิไปซีเขา ปาดคออยู่รถเก๋งอีกเลือดเต็มรถอีกอันตราย อืม อันตรายทุกวันนี้ฆ่ากันแท่งกันมันอันตรายครับมีเรื่องมีราวแม่งทุกวันนี้ความตายมันอันตรายมากนะครับนะ พูดคือแต่แม่นะครับนะก็มันจริงอ่ะบางทีแฟนคลับเขาแค่เป็นเออ กูวันฉลองเว้ยครับ แม่นครับถึกตีนเขาก็ย่อนกูวันฉลองครับสมัยเป็นหนุ่มนะครับ มันเป็นงานเป็นงานงานเนี่ยงานประจำปีละลอยกระทงนะครับนะก็กินเบียร์ไปก็ใจใหญ่ได้ยินเสียงดนตรีดนตรีก็เข้าไปเต้นต่อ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 อะไรแล้ว เอ้ยทำไมวัยรุ่นมีเรื่องมีราวไว้กูวันฉลองว่าถีบผลงานลังต่ำเลยวะ สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ ว่าที่ด้วยนะครับผมพี่เคยดูดิ คนต่อไป อาจเป็นวันฉลองก็ไม่เกี่ยวหรอก ไม่เกี่ยวหรอกไอ้ดิวไม่เกี่ยวหรอกไอ้ศิวกรคุยมึงอะปากมึงดีด้วยแอบเล่นบอลคนเดียวนะมึงนะ <laughs> กูสมน้ำหน้ามึงเมื่อคืนเย็ดเป็ด <laughs> เล่นบอลสี่ตัวตายเบิดสมหนามึงเนี่ยสมน้ำหนามึงเนี่ยเอ้ย สมหนามึงเนี่ย สมน้ำหน้ามึง กูถามมาได้เล่นไหมมึงเล่นโต๊ะไหนมึงไม่บอกกูกูสมหน้ามึงเออ